พระเยซูตรัสถึงอำนาจแห่งความมืดการบงการ การใส่ร้ายครูและผู้เลี้ยงแกะ 5 เมษายน 2559 พระดำรัสจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมล มันมีความหมายอะไรกับเจ้า หากเจ้าถูกเรียกชื่อเสียๆ ถูกใส่ร้ายด้วยเรื่องกุขึ้นและคำโกหก มันสำคัญหรือแคล แท้จริงแล้วมันสำคัญแม้เพียงน้อยนิดเดียวหรือ ก็มีบ้าง ในแง่ที่ว่าตอนนี้ข้าพเจ้าดูคล้ายพระองค์และสิ่งที่ฟาริสีเคยพูดใส่ร้ายพระองค์ ใช่แล้ว เจ้าเรียนบทเรียนนี้ได้ดี เจ้าสาวต้องมีลักษณะคล้ายเจ้าบ่าว ปล่อยให้พวกเขาพูดต่อไปเถิด แต่เจ้าจงเพ่งสายตาไว้ที่เราและติดตามเรา โอ้ สิ่งนี้เป็นที่พอพระทัยของเราอย่างยิ่ง เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าอยู่ในหมู่คณะอันสูงส่งเพียงใด พระคัมภีร์กล่าวว่าจงชื่นชมยินดีและเปรมปรีดิ์เพราะบำเหน็จของท่านในสวรรค์นั้นยิ่งใหญ่นัก เขาข่มเหงบรรดาประกาศก่อนหน้าท่านก็เช่นเดียวกัน มัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 12 ข้าพเจ้าครุ่นคิดถึงข้อนี้ และหัวใจของข้าพเจ้าก็ละลายลง เพราะข้าพเจ้ารู้ดีว่าข้าพเจ้าไม่คู่ควรเลย ที่จะถูกนับรวมอยู่ในหมู่นั้น ช่างเป็นเกียรติยศยิ่งนักแต่ข้าพเจ้ากล่าวว่า โอ้พระเยซูเจ้า พระองค์ทรงเมตตาข้าพเจ้ามากเหลือเกิน แต่แล้วบรรดาผู้เล็กน้อยเหล่าที่ถูกผลักไสและหวาดกลัวด้วยคำโกหกเหล่านี้ บางคนเราจะทำให้เขาเห็นชัดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นคำโกหกล้วนๆ และบางคนเราจะสูญเสียเขาไปแต่ยังมีประตูสู่พระอาณาจักรของเราที่ยังไม่ได้เปิดออก จงอธิษฐานเพื่อพวกเขา เราจะนำและชี้ทางให้แต่เขาต้องมีหัวใจอ่อนไหว เจ้ารู้ไหมว่าเหตุใดเจ้าจึงถูกศัตรูเกลียดชังมากที่สุด เพราะการแยกแยะหรือการที่เจ้าสอนผู้อื่นให้มาหาเรา เพื่อเรียนรู้การแยกแยะนั้นเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มาก แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลหลักที่พวกเขาเกลียดเจ้า พวกเขาเกลียดเจ้าเพราะความรักของเจ้า และเพราะวิธีที่เจ้าเผยให้เห็นความรักของเราที่มีต่อเจ้า และต่อทุกดวงวิญญาณ นั่นแหละคือเหตุผล ที่เจ้าถูกเกลียดมากที่สุด เจ้าได้ทลายกำแพงแห่งลัทธิยึดกฎ ดังนั้นผู้คนจึงไม่อาจถูกบงการด้วยความรู้สึกผิดอีกต่อไป อำนาจแห่งความมืดได้ทำงานตรากตรำมาหลายร้อยปี เพื่อทำให้ผู้คนมองเราเป็นพระเจ้าผู้พิพากษา ผู้คอยจ้องจับผิดบาปของมนุษย์อยู่ตลอดเวลา แล้วประกาศใส่พวกเขาว่าเจ้ามีความผิด และเจ้าหมดหวังแล้ว พวกมันได้เกี่ยวตะขอไว้ในปากของผู้คน เพื่อบงการพวกเขา เพื่อชี้นำพวกเขา และเพื่อบดขยี้พวกเขา แต่เจ้าดึงตะขอออกและปลดปล่อยพวกเขาให้เป็นอิสระ ด้วยการบอกพวกเขาและแสดงให้พวกเขาเห็นว่า ความรักของเรายิ่งใหญ่กว่าความรู้สึกผิดของพวกเขา และความรักของเรานำพวกเขาไปสู่การกลับใจ มันฟื้นคืนความหวังและทำให้ศัตรูไม่เหลืออำนาจต่อรอง แบบยึดกฎทางศาสนาไว้ใช้บงการดวงวิญญาณอีกต่อไป นี่คือบาปใหญ่ของคริสตจักรคาทอลิก การบงการเราปรารถนาให้ดวงวิญญาณทั้งหลาย ถูกดึงมาหาเราด้วยความรัก ไม่ใช่ความกลัว เราดำเนินชีวิตทั้งชีวิตของเราโดยไม่ปลุกปั่นความกลัว หรือความรู้สึกผิดในจิตใจของชายหญิงทั้งหลาย การพิพากษาเพียงอย่างเดียวที่เราได้กระทำ คือกับพวกธรรมาจารย์และฟาริสีซึ่งหัวใจถูกทำให้ดำมืด ด้วยผลประโยชน์ทางการเมืองและการเงินถึงขั้นบูชาพระบาอัล แล้วพวกเขาจะรู้จักเราได้อย่างไร พวกเขาเป็นของบิดาของเขาคือมาร ดังนั้นบัดนี้ประวัติศาสตร์จึงซ้ำรอยและผู้ที่มีจิตวิญญาณศาสนาแบบควบคุมก็แทรกตัวเข้าไปในทุกนิกายด้วยตัณหาแห่งการครอบงำ แผนการทั้งหมดของศัตรูคือทำให้มนุษย์รู้สึกผิดกับบาปของตนอย่างหนักหน่วง จนเขาถอนตัวออกจากเราหรือถึงขั้นปฏิเสธที่จะเข้ามาใกล้เราบ่อยแค่ไหนที่เจ้าเคยเห็นและได้ยินคนพูดว่าฉันยังไม่ดีพอสำหรับพระเจ้า พอฉันดีพอเมื่อไหร่ฉันค่อยหันไปหาพระองค์ และแน่นอนนั่นไม่เคยเกิดขึ้น และจิตวิญญาณศาสนาคือพาหนะที่ใช้ทำสิ่งนั้น สิ่งที่เราสอนเจ้าสวนทางกับกระแสนี้ดังนั้น เจ้าจึงถูกเกลียด การที่เราปฏิบัติต่อเจ้าในฐานะเจ้าสาวของเราซึ่งหัวใจของเราผูกพันกันอย่างลึกซึ้งและการที่เรารู้สึกเช่นนั้นกับประชากรของเราทุกคนเป็นสิ่งน่ารังเกียจสำหรับพวกเขาการที่เราสามารถมีชีวิตอยู่ผ่านเจ้ายังคงเป็นสิ่งที่น่าหวาดหวั่นที่สุดในความเชื่อแท้จริงพระเจ้าสามารถมีชีวิตอยู่ผ่านมนุษย์และปีศาจไม่อาจหยุดยั้งพระองค์ได้และมนุษย์สามารถถูกสอนโดยพระเจ้าได้ซึ่งปลดปล่อยเจ้าจากแอกแห่งความเป็นทาสและผลประโยชน์ตนเองที่มนุษย์ติดเสพจนชอบยัดเยียดผ่านศาสนา มีเขียนไว้ว่าและทุกคนจะได้รับการสอนจากพระเจ้าตลอดทั้งพระคัมภีร์ความสัมพันธ์แบบคู่มั่นคู่สมรสกับพระเจ้าถูกประกาศอยู่เสมอและหากเจ้าแต่งงานกับพระเจ้าและไปหาพระองค์เพื่อดำเนินชีวิตแห่งความเชื่อเจ้าจะถูกสอนให้เดินตามวิถีของมนุษย์ได้อย่างไรเจ้าจะถูกบงการได้อย่างไรเพราะผู้ทรงสร้างเจ้าคือสามีของเจ้าและเราจะรับเจ้าเป็นเจ้าสาวของเราตลอดไปและเราจะรับเจ้าไว้กับเราในความชอบธรรมและความยุติธรรมในความเมตตากรุณาและความสงสาร และดังที่เจ้าบ่าวชื่นชมยินดีในเจ้าสาวพระเจ้าของเจ้าก็จะทรงชื่นชมยินดีในเจ้า นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ปีศาจเล่นกลกับเรื่องการแยกแยะและทำให้ผู้เชื่อที่จริงใจซึ่งแสวงหาความสนิทสนมกับเราหวาดกลัวว่าจะตกไปในความผิดพลาดแต่ถ้าหัวใจของดวงวิญญาณตั้งมั่นอยู่กับเรา เราจะนำและชี้ทางเขาในที่สุดผ่านการหลอกลวงและอุปสรรคทุกอย่างหากเจ้าไว้วางใจเราโดยสิ้นเชิงโดยรู้ว่าเราจะกระทำพระประสงค์ของเราให้สำเร็จในชีวิตเจ้า เจ้าจะไม่ละทิ้งเส้นทางแห่งความสนิทสนมเมื่อการแยกแยะของเจ้าล้มเหลวตรงกันข้ามเจ้าจะถ่อมตนและเข้ามาใกล้เรายิ่งกว่าเดิม เจ้าเห็นไหมเราได้ตั้งศิษยาภิบาลและครูขึ้นเพื่อสอนประชากรให้รู้จักรักและรับใช้เรา สอนให้เขาแสวงหาเราจนกว่าจะพบเรา และช่วยให้เขาอยู่ในหนทางที่ถูกต้อง โดยมีผู้นำที่เป็นผู้ใหญ่คอยช่วยชี้แนะ เพื่อให้เขาปรับทิศทางชีวิตให้ถูกต้อง เราไม่ได้สร้างศิษยาภิบาลเพื่อป้อนอาหารให้ฝูงแกะด้วยมือ และทำให้ตนเองเป็นแหล่งอาหารเพียงแหล่งเดียว ไม่ เด็ดขาด ไม่ใช่ นี่แหละคือทางที่ความผิดพลาดแทรกเข้ามา เมื่อคนคนเดียวตีความแทนทุกคน และตั้งกฎต่างๆจนสร้างสังคมยึดกฎขึ้นมาอีกครั้ง เหมือนฟาริซีกลุ่มที่พึ่งพาความรู้ การเมือง อิทธิพล และการควบคุม ไม่ศิษยาภิบาลถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นบิดาแก่บุตรทั้งหลาย เพื่อช่วยให้เขาเติบโตในความเชื่อ และเรียนรู้ที่จะฟังและเชื่อฟังเรา ไม่ใช่ฟังและเชื่อฟังมนุษย์ ใช่ การเชื่อฟังมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ยังไม่เติบโตอย่างยิ่ง แต่ศิษยาภิบาลที่ดีจะพาฝูงแกะไปถึงน้ำ และยอมให้เขาดื่มตามจังหวะของตนเอง ใช่ เขาจะนำพระปัญญาของพระเจ้าจากคลังแห่งกาลเวลา และประสบการณ์ออกมา แต่หน้าที่อันดับแรกของเขา คือพาพวกเขามาหาเราเพื่อให้เราเองได้เลี้ยงดูฝูงแกะของเรา แล้วพระเจ้าทรงนำเอาเอเสเคียลบทที่ 34 ขึ้นมาในความคิดของข้าพเจ้า บุตรแห่งมนุษย์เอ๋ย จงพยากรณ์กล่าวโทษบรรดาผู้เลี้ยงแกะแห่งอิสราเอล จงพยากรณ์และกล่าวกับเขาว่าพระเจ้าตรัสดังนี้ วิบัติแก่เจ้าผู้เลี้ยงแกะแห่งอิสราเอล ผู้เลี้ยงดูแต่ตนเอง ผู้เลี้ยงแกะไม่ควรเลี้ยงดูฝูงแกะหรือเจ้ากินไขมัน สวมขนแกะ และฆ่าสัตว์ที่อ้วนพีที่สุด แต่เจ้ามิได้ดูแลฝูงแกะ เจ้าไม่ได้เสริมกำลังคนอ่อนแอ ไม่ได้รักษาคนป่วย ไม่ได้พันแผลคนบาดเจ็บ เจ้าไม่ได้พากลับคนหลง ไม่ได้ออกตามหาคนสูญหาย แต่เจ้าปกครองเขาอย่างโหดร้ายและทารุณ ดังนั้นพวกเขาจึงกระจัดกระจาย เพราะไม่มีผู้เลี้ยงแกะและเมื่อกระจัดกระจายเขากลายเป็นเหยื่อของสัตว์ป่าทั้งหลาย ฉะนั้นผู้เลี้ยงแกะทั้งหลายจงฟังพระวจนะของพระเจ้า เราจะทำให้เจ้าหยุดเลี้ยงฝูงแกะ เพื่อเจ้าจะไม่อาจเลี้ยงดูตนเองได้อีก เราจะช่วยฝูงแกะของเราออกจากปากของเจ้า และพวกเขาจะไม่เป็นอาหารของเจ้าอีกต่อไป เราจะเลี้ยงดูเขาในทุ่งหญ้าที่ดีและยอดภูเขาแห่งอิสราเอลจะเป็นที่เล็มหญ้าของเขา ที่นั่นเขาจะนอนลงในทุ่งหญ้าอันดี และที่นั่นเขาจะกินหญ้าในทุ่งอันอุดม บนภูเขาแห่งอิสราเอล เราจะเลี้ยงดูฝูงแกะของเราเอง และจะให้เขานอนลง องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพตรัส นั่นมาจากเอเสเคียสบทที่ 34 พระเจ้าข้า สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่า พวกเขาจะไม่ถูกบงการด้วยความรู้สึกผิด หรือความกลัวอีกต่อไป แต่จะได้รับความรักและการหล่อเลี้ยงจากพระองค์ นั่นคือแผนการเรากำลังเลี้ยงผู้เลี้ยงแกะของเราให้ช่วยฝูงแกะของเราออกมาจากเงามืดแห่งความรู้สึกผิดและความแห้งแล้งแห่งความกลัว เรากำลังเรียกพวกเขาให้รักฝูงแกะและสอนเขาให้แสวงหาเราจนกว่าจะพบเรา และสอนเขาให้รู้จักหล่อเลี้ยงตนเองจากทุ่งหญ้าที่เรานำพาเขาไป สิ่งนี้แหละที่เจ้ากำลังทำ และนี่คือเหตุผลที่เจ้าถูกเกลียดแต่ไม่เป็นไร ทุกสิ่งจะสิ้นสุดลงในไม่ช้า เพียงเสริมความตั้งใจของเจ้าให้มั่นคง แคล เราได้บอกเจ้าแล้วว่าทีละน้อยยิ่ง และสำหรับเรานั่นหมายถึงนาที นาทีไหนก็ได้ การตัดสินใจยังอยู่ในพระหัตถ์ของพระบิดา แต่เรารู้ว่าประตูกำลังปิดลง และพระองค์เท่านั้นที่มีสิทธิ์ตรัสว่าพอแล้ว ดังนั้นจงพบความสงบของเจ้าในสิ่งนั้น และยึดมั่นอยู่กับเรา เราจะพูดได้ไหมว่ามันจะเป็นความประหลาดใจสำหรับเราทั้งสอง แต่สำหรับตอนนี้สิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงนาทีต่อนาทีเท่านั้น